เอามันไปอาบน้ำไอเด็กเหี้ย อยู่บนนี้นะ อย่าไปไหนนะ เฮ้ย โอ้เฮ้ยสมชายไปไร เฮ้ย ไอ้เหี้ยสมชายเอ้ย ไอ้เหี้ยลูกกูเก่งว่ะหมุนคอได้ด้วยไอ้เหี้ยเก่งเกิน แล้วกูต้องไปไหน มึงก็สนุกเนาะ หมุนคอบ้าอยู่ อ๋อ นี่ไปปราบเด็กไอ้สัตว์ ไอ้เด็กเหี้ยตายซะอีมึงกลัวดิ ตายไอ้ผีมึงไม่ใช่ลูกกู มึงต้องโดนชำระล้างก่อน ปิดทำไมไอ้สัตว์ ปิดทำไม เปิด ตามกูมา เออ เอาอีกแล้ว มึงไม่ใช่ลูกกูไอ้เด็กเหี้ย อ๋อ ไอ้เหี้ย เฮ้ย สบายว่ะ มีลูกแบบนี้เหี้ยมันบินเข้านอนเองด้วยอ่ะเมื่อกี้ อ่ะ อ้าวเหี้ยลูกกูเป็นไอรอนแมนไปแล้ว